สวัสดีค่ะ มีรถ เอส ยู วี สภาพสวยฟรีดาวน์มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ top สุดของรุ่นเลยนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ อี แอล ค่ะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ กุญแจมีครบสองดอกนะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ กล้องส่องถอยค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เก็บรายละเอียดงานให้อีกทีหนึ่งนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละไม่เกิน แปดพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ เอส ยู วี สภาพที่สวยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เปิดด้านหลังให้ดูค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ ขายไม่รวมทะเบียนนะคะ สภาพดีพร้อมใช้ค่ะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถมาดีมากๆเลยนะคะ รถสีขาวนะคะ ภายในเป็นสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อต่างหากค่ะรุ่นนี้ค่ะ Honda CR-V นะคะ สองจุดสี่ อี แอล top สุดเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ